สวัสดีค่ะ แม่มดชัชชุมาค่ะ รู้อะไรไม่สู้รู้วันเกิดนะคะ วันเกิดมีประโยชน์มากแค่ไหนคุณทราบหรือเปล่าคะ มันไม่ใช่แค่วันหนึ่งวันนะที่เราเอาไว้ Happy Birthday กันนะ ไว้ส่งของขวัญกันนะคะ แท้จริงแล้วเนี่ยศาสตร์ของตัวเลขวันเกิดเนี่ยสามารถบ่งบอกเรื่องราวของชีวิตของเราได้มากมายเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะการที่เราได้รู้จักตัวเราเองนะคะ แม่มดชัชชุมานะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่สนใจเรื่องศาสตร์ของพลังงานนะ ศาสตร์ของ การประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ รวมถึง การที่เราได้ศึกษาวิชาศาสตร์ตัวเลขเนี่ยมากว่า 12 ปีนะคะ ได้รู้เข้าไปถึงสถิตินะคะ ของการดูดวงศาสตร์ตัวเลขเนี่ยให้ผู้คนเนี่ย ตอนนี้แม่มดชัชชุมารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะ ที่ได้เอาศาสตร์ตัวเลขมาประยุกต์ใช้กับศาสตร์เรื่องราวของพลังงานการประสบความสำเร็จนะคะ และแม่มดชัชชุมานะคะ อยากจะมาแชร์ว่าเรื่องนี้ ผนวกกันแล้วสำเร็จได้อย่างไร แม่มดชัชชุมาสำเร็จมาแล้วค่ะ โอเค เกริ่นเลยนะคะ เรื่องราวของชนะชีวิตจากตัวเลขนะคะ แม่มดชัชชุมาใช้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเพื่อเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ก็คือโอเค แน่นอนละเราสามารถตรวจสอบดวงของคนอื่นได้นะคะ แต่รู้จักคนอื่นเนี่ยก็ไม่เท่าได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ ว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร และจุดแข็งจุดอ่อนนั้นของเราอ่ะ มันสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของเราหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากนะคะ คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะคะ เราต้องมีเป้าหมายของชีวิตค่ะ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายชีวิตอ่ะ มันเหมือนการเดินทางที่ไม่มีจุดหมาย ถ้าเครื่องบิน take off โดยที่ไม่มี destination ไม่มีสนามบินที่จะลง คุณจะบินไปโดยที่ไร้จุดหมายปลายทาง แล้วก็เปลืองน้ำมันให้หมดไปแค่นั้นได้เหรอคะ การเอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งที่เราแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ มันจะเรียกว่าความสำเร็จของชีวิตได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะได้ รู้ว่าตัวเองเนี่ย ต้องการไปที่ไหน และตัวเราเองสอดคล้องสอดประสานกับเป้าหมายของเราหรือเปล่าเนี่ย ศาสตร์ของโหราศาสตร์ตัวเลขนะคะ สามารถเอามาประยุกต์ใช้อย่างแบบ เรียกว่าเป็นเครื่องมืออันทรงพลังจริงๆเลยนะคะ แม่มดชัชชุมานะคะ ขออนุญาตแชร์นะ ในโอกาสที่วันนี้นะ เราเหมือนมีอะไรดลใจอยากให้ออกมาพูดมากๆเลยนะคะ ก็คือ เรียกชื่อเล่นก็ได้นะคะ แม่มดชัชชุมาชื่อเล่นทอฟฟี่นะ ก็อาจจะเห็นได้ยินท่านอาจารย์แม่นะ อาจารย์วิสาระเรียกทอฟฟี่เอานู่นเอานี่เล่มนู่นเล่มนี้มาซินะ ในเวลาที่เราคุยกันนะคะ หรือว่าเสียงแจ๋วๆที่คอยถามอาจารย์แม่นั่นแหละก็เสียงทอฟฟี่เองนะคะ ก็คือ ตอนเด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะเติบโตมาเรามีความฝันนะคะ แม่มดชัชชุมาเป็นคนคนหนึ่งนะที่มีความฝันอยากเป็นอะไรหลายอย่างมาก หนึ่งในนั้นน่ะเป็นเรื่องของการอยากเป็นนักบินรบนะคะ อยากเป็นนักบินรบด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอานักบินพาณิชย์นะ นักบินรบเห็นภาพตัวเองใส่ชุดนักบินสีเขียวกับเครื่องบินรบหัวแหลมๆอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ มันโตมากับความฝันที่ ประเทศไทย เมืองไทยเนี่ย ผู้หญิงเป็นนักบินไม่ได้ โตมา 20 ปีอะ ความเชื่อนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ทุกวันนี้โอเค แน่นอนล่ะ กองทัพอากาศมีนักบินผู้หญิงแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นนักบินรบนะ ก็จะอยู่ในส่วนของนักบินแบบเครื่องบินลำเลียงนะคะ 430 อะไรแบบนี้ จุดนี้ก็ยังคงเป็นจุดที่ ความฝันมันก็ยังไม่เป็นจริงสำหรับตัวของทอฟฟี่เองและรวมถึงของเด็กผู้หญิงหลายๆคนเองนะคะ แต่ทีนี้เราจะชนะชีวิตได้อย่างไรนะ ศาสตร์ตัวเลขนะคะ มันทำให้ ตัวแม่มดชัชชุมาเองนะคะ มาทำดวงของตัวเองอะ ว่า เราอะสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางของเราได้ไหม นะคะ สิ่งที่เราจะตรวจดูนะคะ ก็คือ ช่องอาชีพการงาน ช่องเกียรติยศของตนเองนะคะ ในสายงานที่เป็น ข้าราชการ คนโด่งคนดังนักการเมืองอะไรแบบนี้ สิ่งที่ต้องดูเป็นพิเศษนะคะ คือช่องเกียรติยศนะคะ ใน โหราศาสตร์ตัวเลขนะคะ รหัสชีวิตแห่งจักรวาลนะคะ ที่ หลายๆท่านคงได้สั่งตำราไปศึกษานะ จะมีหน้าหนึ่งที่เป็นความหมายของตัวเลข 21 ช่อง นั่นแหละ คุณสามารถทำเลขของตัวเอง และคุณตรวจเลขของตัวเองได้เลยว่าเลขของคุณเนี่ย ช่องเกียรติยศ ช่องการงานเลขอะไร และมันเชื่อมโยงกับความหมายช่องอื่นอย่างไร โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ในเรื่องของตารางตัวเลข เดี๋ยวมาเล่าเรื่องราวของความที่เรื่องเล่าให้ฟังก่อน เรื่องเล่าอ่ะ แม่มดชัชชุมาเห็นดวงตัวเองนะคะ ว่า ถ้าเราจะอยู่สายงานของราชการเนี่ย มันจะ เข้าไปได้ไหมนะคะ แม่มดชัชชุมานะคะ ก็ ดูดวงตัวเองนะคะ ในช่วงที่รู้สึกว่า ความฝันเป็นนักบินรบอะ มันไม่มี <laughs> มันไม่มีโอกาสให้ผู้หญิงเนี่ยได้ไปเป็น นักเรียนนายเรืออากาศและไม่มีโอกาสได้เป็นนายลงนายร้อย <laughs> นะคะ ไม่มีตั้งแต่ต้นทางแล้วเพราะฉะนั้นได้ไปเส้นทางที่เราจะไปเป็นนักบินรบมันไม่มีนะคะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราอะไม่ได้เป็นนักบินเราเป็นทหารอากาศไหม ได้อยากเป็นทหารอากาศก็ยังดีนะคะ ก็มี เคยสมัครทหารอากาศเหมือนกันนะคะ ก็แต่ว่าในเรื่องของการสอบเทียบกพ.อย่างเงี้ยวุฒิของเราไม่ได้วุฒิของเราไม่ได้ตรงกับการที่กพ.รองรับกับสาขาที่เขาเปิดรับ เราก็มาตรวจดูว่า เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราทำไมแบบทางที่1ก็ตันทางที่2ก็ตันนะคะทีนี้ปรากฏว่ามาดูดวงตัวเอง อ๋อ ดวงของเรานั้นเลขช่องเกียรติยศนะคะ ตรงกับช่องศัตรูโอ้โห งานหินนะคะงานหินเลยสำหรับใครที่พอจะเห็นภาพแล้วหรือรวมถึงใครที่ได้เรียนศาสตร์วิชารหัสชีวิตแล้วเนี่ยจะทราบว่าถ้าช่องเกียรติยศตรงกับช่องศัตรูน่ะโอ้โหไม่ง่ายเลยที่คุณจะได้มาเป็นข้าราชการไม่ง่ายเลยที่คุณจะได้มาเป็นแบบคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์โด่งดังนะคะทหารตำรวจครูบาอาจารย์หรือข้าราชการใดๆเนี่ยตัวเลขแบบนี้ยากมากนะคะ ความฝันที่เป็นนักบินของเรายังอยู่นะคะยังไม่ได้ทิ้งไปไหน แต่ด้วยความที่ โชคดีมากแม่มดชัชชุมา ได้มีโอกาสเรียนจบใหม่ๆนะคะ ได้มีโอกาส เรียน วิชาถอดรหัสชีวิตนะคะจากท่านอาจารย์วิสาระประนมกร และหลังจากนั้นนะคะ ชีวิตของการก้าวเข้ามาในวงการการบินก็ได้เกิดขึ้น และ 12 ปีที่ผ่านมานะคะ ความสำเร็จด้านความฝันของแม่มดชัชชุมา สำเร็จแล้วค่ะมีอีกบทบาทหนึ่งนะคะที่ทำสำเร็จ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นทหารอากาศ แต่เราได้มาเป็นศิษย์การบินของหน่วยฝึกบินพลเรือนกองทัพอากาศนะคะ ความฝันที่ได้ขับเครื่องบินเกิดขึ้นจริงเรียบร้อยแล้วนะคะได้ขับเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินฝึกของ ศิษย์การบิน กองทัพอากาศนะคะซึ่งจะเป็นตัวเดียวกันกับที่เขาเคยแบบบินฝึกตีลังกาเลยนี่ คนที่สอนเราขับเครื่องบิน คือนักบินรบทหารอากาศนะคะทหารอากาศเลยนักบินรบเลย คนที่สอนเราขับเครื่องบินคือนักบินรบเลยค่ะ คือนักบินที่บินเครื่องบิน F5 มาเป็นครูการบินของเรา แค่นั้นยังไม่พอค่ะ แม่มดชัชชุมา รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของการบินและสร้างแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆคนที่มีความฝัน ซึ่งแม่มดชัชชุมาก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ด้วยว่าอยากจะทำช่อง YouTube ด้านการบินของตัวเองเนี่ยให้มีผู้ติดตาม 100,000 Subscribe 100,000 ผู้ติดตาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราชนะชีวิตได้เรียบร้อยแล้วจากการที่เรารู้จักตัวเองมากพอ แม้ว่าไอ้ช่องเกียรติยศเนี่ยจะตรงกับช่องศัตรู ดวงเราเปลี่ยนไม่ได้ เลขเราเปลี่ยนไม่ได้ ยังไงก็อย่างนั้น แต่เราสามารถเข้าใจตัวเองและขยับวิธีการให้มันไปในทางแบบเรียบๆเคียงๆได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกวันนี้ก็คือเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองของคุณพ่อคุณแม่ของท่านอาจารย์วิสาระประนมกรมากๆเลยว่าโอ้ลูกศิษย์นะก็ขับเครื่องบินได้เป็นนักบิน แล้วก็ช่อง YouTube ก็ยังมีผู้ติดตามตอนนี้ก็คือ 130,000 คนแล้วนะคะ ก็คือใหญ่โต <laughs> เป็นช่องดังเลย เป็นช่อง YouTube ที่ดังช่องหนึ่งในเมืองไทยเลยนะคะ ด้านการบินนะ โอเค แล้วเราก็ไม่ใช่คนที่มาทำคลิปตลกโปกฮา ไม่ได้ทำ entertain เที่ยวกินอะไรมากมายนะคะ ไม่ใช่แบบคอนเทนต์ตลกอะ และความสำเร็จนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่เราสามารถชนะชีวิตได้ในช่วงเวลาแกปหนึ่งของชีวิต 10 ปีเนี้ย เราสามารถสำเร็จในช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่นของเราก็แล้วกันนะคะ เป็นความภาคภูมิใจมาก แล้วแม่มดชัชชุมาเนี่ยได้เดินทางมาพร้อมกับการศึกษาตัวเลขทั้งการบินและตัวเลข เพราะฉะนั้นเราได้เห็นตัวเองเกิดกราฟขึ้นลงมาแบบนี้นะคะ ว่ามันคืออะไร และวันนี้แม่มดชัชชุมาไม่อยากให้คุณเนี่ยต้องมาเสียเวลาตามหาความฝันตามหาหนทางที่ไม่เข้าใจตัวเองอีกต่อไปนะคะ ถ้าตัวเลขเนี่ยเป็นศาสตร์ที่คุณจะสามารถศึกษาและเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการชนะชีวิตของคุณเองได้ แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วค่ะ ลดการเสียเวลาลดการหาตัวเองอีกตั้งนานสองนานนะคะ บางทีอาจจะเจอตัวเองแล้วแต่ไม่เจอวิธีการ บางคนนะคะอาจจะแบบว่ารู้แค่ว่าอยากรวย แต่ทำอะไรรวย เลขบางคน มีตัวเลขของการค้าขาย ค้าขายก็รวย ออนไลน์รวยได้ แต่เลขบางคนไม่มีตัวเลขของการค้าขาย ขายไปยังไงก็มีอันรั่วไหล ขายยังไงก็ไม่รวยนะคะ เพราะว่าตัวเลขคุณไม่รวย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำอะไร เรื่องของการขายสินค้าและบริการนะ มันจะต้องใช้ฝีมือร่วมเข้าไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมาเรียนรู้รู้จักตัวเลขนะคะ คุณจะรู้เลยว่า อ๋อ ชีวิตมันเป็นแบบนี้ เราจะยอมไหม เปลี่ยนไปเลยไหม ไปชอบอีกอย่างหนึ่ง แพลน B แพลน C แผนที่2 แผนที่3 ของตัวเอง หรือ อ๋อ มันพอจะไปได้แหละหนทางนี้ แต่มันไม่ใช่ เดินไปตรงๆนะ มันจะต้องอ้อมซ้ายหรืออ้อมขวา ให้ตัวเลขอะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายจะดีกว่าไหมคะ ศาสตร์ตัวเลขนี้นะคะ วันนี้ แม่มดชัชชุมาตั้งจิตแล้วว่าถ้าใครมาเจอแล้วใครรู้สึกว่าฟังแล้วมันมีพลังอะฟังแล้วมันใจฟูแล้วรู้สึกว่าเออนี่แหละ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ ฉันเนี่ยไปเรียนไปติวไปหาโค้ชความสำเร็จมาแล้วแต่มันยังติดอยู่ไม่รู้ว่าอะไร มาลองให้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการหาคำตอบไปสู่ความสำเร็จให้ชีวิตคุณไหมคะ แม่มดชัชชุมานะคะมีช่วงหนึ่งนะขออนุญาตแชร์ เป็นปีเดียวที่ตกงาน3งาน3งานติดเลยอะ คือตอนนั้นนะคะทำงาน เป็นผู้ช่วยทำสื่อให้นักการเมือง ชื่อดังคนหนึ่ง <laughs> ท่านหนึ่งแล้วก็มีอันจะต้องถูกเลิกจ้างไป จากนั้นไปหางานอีกงานที่เราก็จะทำเรื่องของ Social Media Marketing นี่แหละ ทำให้องค์กรบริษัทใหญ่ ไปประชุมแบบประชุมขายงานแล้วขายงานอีก แบบไปประชุมจนเหนื่อยอะ3เดือน ไม่ซื้องานเราด้วย <laughs> ไม่ได้ค่าเดินทางไม่ได้ค่าไอเดียอะไรด้วยแล้วเขาเอาไอเดียเราไปทำเองด้วยโอ้โหอันนี้ก็เจ็บปวดเจ็บปวดมากมายนะคะ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะ ก็แบบไปเนี่ยอย่างนี้แหละไปประชุมไปเคลียร์ไปเสนอไอเดียไปทำให้เขาโด่งดัง สุดท้าย เขาเอาไปทำเองไม่จ้างเราเพราะว่าเราค่าตัวแพง <laughs> แต่เราขายไอเดียคือแบบให้ไปหมดแล้วอะ ซึ่ง วันนั้นนะคะเราทุบโต๊ะเลยอะเราทุบโต๊ะอย่างเงี้ย <laughs> วันนั้นเราทุบโต๊ะเลยวันที่เราแบบ ไม่ได้เงินค่าแรงค่าไอเดียของเรานะคะ ถูกเลิกจ้างอะไรเงี้ย เราอะทุบโต๊ะเลยแล้วเราบอกว่า ฉันจะไม่ทำให้ใครโด่งดังอีกต่อไปแล้ว นั่นคือจุดที่ ตอนนั้นเรียนบินแล้วนะคะ เป็นนักบินแล้วนะ ตอนนั้นเป็นจุดที่โอเค ความคั่งแค้นมันอยู่ในใจ ถือว่าสิ่งที่เราไปขายไอเดียให้คนอื่น ประสบการณ์ที่เราทำให้คนอื่นดังนั้น เรา ถือว่าเราได้ฝึกสมองนะ ใครจะแบบเรื่องโกงเงิน เรื่องขโมยไอเดียอะไรตอนนั้นเราไม่สนใจแล้ว เราไม่มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ เราดูตัวเลขว่าเราจะเห็นว่าเราจะแบบ ผิดหวังไหม เราเห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าก็มาดูทีหลังนะ ไม่ได้ว่าดูก่อน เพราะว่า มัน เดี๋ยวจะจิตตกนะ ช่วงไฟกำลังแรง <chuckles> วัยรุ่นไฟแรง เราก็อ๋อ เข้าใจแล้ว เราไม่โทษอะไรเลย เราไม่โทษใคร เราไม่โทษตัวเลข เราไม่โทษชีวิตด้วย แต่เราใช้สติและปัญญานะคะ บอกตัวเองว่า โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ ถือว่าเราได้ไปฝึก ได้ไปลับมีด ดีจะตายที่เราได้ไปทดลองทำให้คนอื่นเขาดัง โดยที่เราแบบไม่ได้มาใช้ตัวเองเป็นหนูทดลอง ดีจะตายพวกนั้นน่ะ เขาเป็นหนูทดลองให้เราได้ทำให้เขาดัง จากนั้นนะคะ แม่มดชัชชุมาทุบโต๊ะ <chuckles> เราจะทำให้ตัวเองดังให้ดู จากนั้นไม่ทำงานประจำด้วย ก็ห้าวหาญชาญชัยมาก สิ่งที่เราจะ ยึดถือประกอบอาชีพคือการดูดวง ฉันจะใช้การดูดวงเลี้ยงชีวิต ทีนี้ เรามาเช็ค ดวงตัวเองอีกรอบนะคะ ปรากฏว่า เอ้ย มันสมองเราตรงช่องเศรษฐี ตรงช่องชื่อเสียง เฮ้ย เรานี่มันอัจฉริยะชัดๆ ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ไม่อยากจะโม้นะ เส้นทางความรวยของเรามันอยู่ที่คลังสมอง คลังปัญญาของเราเอง เพราะฉะนั้นสมองเราอยากจะทำอะไรมันก็ต้องได้สิ แม่มดชัชชุมานะคะ เลือกที่จะไม่เอามันสมองของตัวเอง ไปรับใช้ใครอีกต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าแม่มดชัชชุมาอยากจะดัง แม่มดชัชชุมาอยากจะทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จทั้งสองช่อง ช่องนี้ช่องแม่มดชัชชุมา ช่องนักบิน อีกช่องหนึ่งชื่อ Tough Gun Pilot ไปตามได้ อยากจะทำให้มันสำเร็จทั้งสองช่องอะ ได้โล่แสนซับทั้งสองช่อง มันก็ต้องเกิดจากสติปัญญาของเราเองนะคะ ส่วนเรื่องเกียรติยศ ลืมไปก่อนก็ได้ ใครจะเห็นว่าเราอะ ได้รับการเชิดหน้าชูตายศถาบรรดาศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้มองจุดนั้น ไม่มีก็ไม่มี ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เอา ไม่มี ไม่เป็นไรเลย แต่ เราเห็นแน่ๆว่าเราสามารถเป็นคนมีชื่อเสียงได้นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่มดชัชชุมาก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเลยนะ เพื่อมาทำ YouTube ของตัวเองนะคะ ช่องการบินเนี่ยไม่ได้เงินหรอกนะ เป็นช่องที่ทำเพื่อ support เรื่องราวของ passion ความฝันของตัวเอง แล้วก็อยากจะ inspire ผู้คนเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่มีความฝันด้านการบิน ความรู้ด้านการบินอีกมากมายนะคะ แล้วก็ รายได้ก็จะมาจากช่องทางนี้แหละ <laughs> นะ ค่ะ ก็ ถือว่า 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่ ได้รู้เรื่องราวของศาสตร์ตัวเลขชีวิตตัวเองอย่างเข้มข้นเนี่ย เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทดลองนะคะ วิธีที่มัน work ไม่ work มาแล้วนะคะ แม่มดชัชชุมาก็ อยากจะให้ คนที่ โชคดีที่มาชมในวันนี้นะคะ ได้รู้ว่าเส้นทางในการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณน่ะมีอยู่ แต่มันจะเป็นรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะชนะชีวิตจากตัวเลขนะคะ แม่มดชัชชุมานะก็มีคอร์สทั้งออนไลน์นะคะ แล้วก็เจอตัวในเรื่องของการศึกษารหัสชีวิตนะคะ คอร์สแรกนะคะก็จะเป็นคอร์สเล็กของเรานะคะ อ่านคนง่ายๆจากเลข 21 ช่องค่ะ ลดทอนเอาความซับซ้อนของศาสตร์รหัสชีวิตแห่งจักรวาลที่มันละเอียดมากนะคะ เราสามารถดูแบบลึกมากการทำเลขเนี่ยก็ลึกเหมือนกันนะคะ มีขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ มากมายนะคะ ซึ่ง คอร์สเนี้ยจะสอนเพื่อเป็นนักพยากรณ์เลย มันอาจจะซับซ้อนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะเป็นนักพยากรณ์นะคะ อยากจะแค่รู้จักตัวเอง รู้จักคู่ค้าคู่ขายคนในครอบครัวเรา และเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะว่า แต่ละคนเป็นอย่างไร เราจะได้รู้ทันตัวเอง รู้ทันเขา รู้ใจเขาใจเรา รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่รู้วันเกิด รู้ทุกอย่าง อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจจะเรียนคอร์สนี้นะคะ ราคาน่ารักน่ารัก 5,900 บาทนะคะ คือ 21 ช่องจริงๆ และตัวเลขมีแค่ 1-7 จริงๆ แต่อ่านมาได้แบบ ละเอียดแบบลึกคมนะคะ มีหลายๆท่านที่ ลงคอร์สมาเรียนกับเราแล้วนะคะ ทุกคนแบบว้าว Amazing มากนะ ที่เราสามารถอ่านพื้นดวงได้แบบบางท่านบอก 90% บางท่านบอกว่ามีให้ 98% เลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า ได้ใช้ประโยชน์กันแทบจะทุกคนเลยจากการได้รู้จักตัวเองนะคะ คือแม่มดชัชชุมาเนี่ยทายนะไม่ได้รู้จัก หรือว่าไม่ได้พูดคุยไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของนักเรียนที่มาเรียนนะคะของท่านที่มาลงคอร์สเลยนะแต่ว่าอ่านจากตัวเลขจริงๆเพราะเราต้องยึดจากตัวเลขจริงๆเท่านั้นศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเลขนะคะก็อ่านตามนี้นะคะแล้วก็โอ้โหหลายๆท่านรีวิวมานะเป็นประโยชน์กับเรามากเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณตีนนะคะคุณหนึ่งนะแล้วก็หลายๆท่านนะคะที่แบบว่าทักมาส่วนตัวโอ้โหมันแบบเด็ดมากเข้มข้นมากไม่อยากรีวิวไม่กล้ารีวิวเลยเพราะว่าที่ทายมาถูกทุกอย่างอะไรแบบนี้นะคะเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะถ้าสนใจนะคะก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลาสอ่านคนง่ายๆด้วยเลข21ช่องนะคะเชื่อว่า แค่คลาสเนี้ยก็ทำให้คุณรู้จักตัวเองชนะดวงชนะชีวิตได้แล้วนะคะส่วนอีกคลาสหนึ่งนะคะ The Code นะคะรหัสชีวิตจากเลขวันเกิดนะคะก็มีทั้งออนไลน์และคอร์สสอนตัวต่อตัวนะคะถ้าใครที่ลงตัวต่อตัวนะคะก็ให้คอร์สออนไลน์ไปดูทบทวนได้ด้วยนะคะ รับเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวนะคะปรึกษาได้ตลอดนะคะ 15,900 บาทนะคะแล้วก็ คนที่อยากจะ เรียนตัวต่อตัวเจอตัวนะคะเจอตัวได้2ครั้งนะคะจะได้แบบทบทวนวิชากันนะคะก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะก็จะเป็น 25,900 บาทนะคะสำหรับตัวต่อตัวนะแล้วก็สำหรับใครที่ถามมาว่าจะมีแบบเป็นกลุ่มไหมนะคะคิดว่าจะมีเร็วๆนี้นะคะ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะอาจจะมีกลุ่มสอนประมาณ 3-4 คนไม่เกินนี้นะคะราคาก็จะได้แบบน่ารักคุ้มค่าลงมาอีกหน่อยก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะก็ให้คอร์สออนไลน์ไปศึกษาเหมือนกันสำหรับ ศาสตร์เพื่อเป็นนักพยากรณ์นะคะคุณก็จะได้เข้าใจว่า ท่านอาจารย์วิสาระเอาเลขอะไรมาอ่านเนี่ยอ่านได้เป็นฉากๆๆรวมถึงแม่มดชัชชุมาเองเอาอะไรมาอ่านผู้คนเนี่ยอ่านได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บจากฉากๆนะคะ แบบ ค้าลูกดวงนะคะก็บอกว่า เนี่ย ช่วยตรวจดวงลูกน้องคนนี้ให้หน่อยนะคะยังไงดีไม่บอกอะไรเลยเราก็บอกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่านดูอย่างนี้ ยึดแค่ตัวเลขเท่านั้นโอ้โห ลูกดวงบอกว่า โอ้โหใช่ใช่จริงๆเลยที่ทายมาอย่างกับตาเห็นอะไรแบบนี้นะคะสนใจอยากจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่านคนง่ายๆด้วยเลข21ช่องนะคะหรือว่าศาสตร์ The Code นะคะเป็นคอร์สใหญ่ของเรานะคะก็มีข้อแม้ว่าขอดูนี้ก่อนนะคะข้อนิ้วหัวแม่มือนะคะทั้งสองข้างเลยนะเพราะว่า เป็นการ ดูว่าคุณมีดวงตาเห็นธรรมหรือเปล่านะคะ ก็เป็นการที่ท่านอาจารย์แม่นะให้ ข้อแม้กับลูกศิษย์เอาไว้นะว่าถ้าจะไปสอนใครต้องขอดูตรงนี้ของเขาก่อนนะคะ ถึงจะรับเป็นลูกศิษย์ได้ ถ้าไม่มีนะคะ ไม่ใช่ดวงตาเห็นธรรมก็ขออนุญาตไม่รับนะคะ ถือว่าท่านอาจจะไม่มีแบบบุญสัมพันธ์ที่จะได้รู้ได้เรียนรู้วิชานี้นะคะวิชานี้นะคะ ถ้าใครที่มีตำราของท่านอาจารย์วิสาระประนมกรแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเล่มแบบชุดสีน้ำเงิน ชุดสีฟ้านะคะ หรือว่าเก่ากว่านั้นก็ยังได้นะ ถ่ายตำรา กับหน้าของเราเองนะมาให้ดูนะคะ แล้วก็ขอเป็นส่วนลดได้นะคะ นะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามก่อนก็ได้นะคะไม่ต้องเกรงใจที่ LINE @ชัชชุมาค่ะ รวมถึงท่านที่อยากจะให้ตรวจดวงนะคะ เรื่องอาชีพการงานของตัวเองนะคะ รวมถึงดูดวงแบบสูตรเต็มนะคะ ก็ยังรับดูดวงอยู่นะคะทำเลขเงาข้างกายดูเลขที่บ้านนะคะ ก็ปรึกษาได้ที่ LINE @ชัชชุมาค่ะ วันนี้แม่มดชัชชุมาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ